อยู่กับ Vigo Champ สี่ ประตู สี่คูณสี่ สองพันห้า อี เกียร์ธรรมดา ราคาเร้าใจ สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้ก็เปลี่ยนแนวนะครับมารีวิวนะครับหลายคนที่ตามหาอยู่ สำหรับ Vigo Champ นะครับที่เป็น โฟร์ wheel drive นะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็วันนี้เองก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งคันนะครับที่ ประมาณว่าหลายคนที่เป็นสายประหยัดแต่อยากได้ โฟร์ wheel จัดมาให้แล้วสำหรับ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย เพราะว่าถ้าเป็นเครื่อง สามพัน เนี่ยบางทีคนก็ไปเขาเรียกว่าไปคอมเมนต์ในเรื่องของอัตราการกินน้ำมันที่ค่อนข้างสิ้นเปลืองหน่อยวันนี้สอก็เลยเอาเครื่อง สองพันห้าร้อย มารีวิวให้ชมนะครับเป็นขับสี่ก็จริงแต่พวกนี้เป็นขับสี่แบบพาร์ทไทม์ นะครับปรับเป็นอ่าเป็นขับสองมันก็ประหยัดเหมือนเครื่องรถ สองพันห้าร้อย ทั่วไปแต่เวลาใช้งานจริงต้องลุยจริงนะครับสี่ low สี่ high ก็ปรับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อได้สะดวกสบายวันนี้นำมา confirm ให้อีกหนึ่งคันเพราะว่าจะต้องดูละเอียดนิดนึงสำหรับตัวที่เป็น รถ สี่คูณสี่ ทุกแบรนด์แหละเพราะว่าด้วยเขาเรียกว่าด้วยมุมมองการมองรถ สี่คูณสี่ เนี่ยคนจะเข้าใจว่าเป็นรถที่ใช้งานมาแบบแบบหนักแบบลุยนะครับเอาง่ายคือแบบเละมาแล้วนะครับใช้แล้วผมจะถ่ายคันนี้ให้ดูแบบละเอียดนะครับถือว่าคลัดมาประมาณหนึ่งสำหรับ Vigo Champ ปี ห้าหก คันนี้นะ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับดูเครื่องยนต์กันนิดนึง ก็ถือว่าเป็นรถ โฟร์ wheel ที่อยากจะนำเสนออีกคันหนึ่งนะคันนี้นะครับพูดถึงโดยสภาพนะนะครับพูดถึงโดยสภาพที่ ได้โครงสร้างที่ค่อนข้างเดิม นะครับ คือเป็นรถโฟร์ก็จริงแต่ว่าดูลักษณะการใช้งานนะครับให้ดูแบบไล่ดูหัวน็อตก่อนเลยก็ได้ นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นรถบ้านใช้รักษานะครับ ถ้าจะไม่ผิดนี่ก็น่าจะเป็นรถของ นายกนะครับ ท้องถิ่นนะครับสักแห่งหนึ่งนะครับเอ่ยนามไม่ได้แต่ผมรู้รู้ประวัติรถอยู่นะครับแต่ว่าสามารถตอบหลังไมค์ได้นะครับแต่ว่าถ้าเอาชื่อท่านมาโฆษณาเดี๋ยวมันจะผิด ผิดสิทธิส่วนบุคคลนะครับข้อมูลส่วนบุคคลแต่ว่าที่มาคือรถของท่านนายกกันแหละนะครับท่านมาแลกเอา Fortuner สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ไปนะครับผมก็รับแลกรับเทิร์นเหมือนกัน นะครับสภาพเป็นที่เห็นเลยนี่นะครับเพจ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะ สอง เค ดี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ก็เป็นบล็อกพิมพ์นิยมอีกบล็อกหนึ่งนะสำหรับ สองจุดห้า วี เอ็น สวยๆ ก็ราคาผมโพสต์ขายไปให้ในเอ่อ YouTube ในช่องชุมชนแล้วนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าพูดถึง Vigo Champ Prerunner ทั่วไปเนี่ย ถ้าพูดถึงปีนี้ถือว่าแพง ถือว่าแพงนะ ถ้าเป็น Prerunner ทั่วไป ถ้าเป็น Prerunner ธรรมดา ก็ถือว่าราคานี่สูงมาก แต่ว่าเมื่อเป็น สี่คูณสี่ แล้วเนี่ยนะครับ มันก็สมเหตุสมผล นะครับ คือคน คือรถสไตล์ของการขาย สี่คูณสี่ เนี่ยคือ คนที่ไม่เล่น นะครับ คนที่ไม่เล่น คนที่ไม่หา จะบอกว่าแพงก็ไม่ผิดนะครับ เพราะคุณไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้งานมัน นะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะหาด้วย เพราะถ้าซื้อรุ่นธรรมดาก็ราคาน่าจะประมาณสัก สามแสนปลาย สี่แสนประมาณนี้นะครับ ถ้ารุ่นธรรมดานะนะครับ ถ้ารุ่นธรรมดาก็น่าจะประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็ พูดถึงคุณสมบัติของการใช้งานนะถ้าเป็นรถ สี่คูณสี่ ที่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของความทนทาน นะครับไม่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าในในกลุ่มในคลับออฟโรดเนี่ยนะครับรถ Toyota ถือว่าเป็นรถโฟร์ที่ ปัญหาจุกจิกน้อยที่สุด ใช้งานใช้งานได้ดีที่สุดอะนะครับนะพูดถึงว่าลักษณะการใช้งานได้จริงนะแต่ถ้าพูดถึงว่าฟังก์ชันออปชันที่ให้มามันก็ไม่ได้เยอะ นะครับแต่เป็นฟังก์ชันที่เน้นใช้งานจริง ดูแลได้ง่ายนะครับ ดูแลรักษาได้ง่าย แล้วก็ซ่อมบำรุงดูแลการได้ง่ายอย่างนี้นะครับ ถ้าใครสนใจที่ อยากได้ VIGO CHAMP นะสี่ประตู สองพันห้าร้อย อี สี่คูณสี่ ก็ นำมา confirm ให้ด้านหน้านะครับ สวยเดิม พูดถึงว่าพวกริ้วรอยพวกอ่าไอ้เนี่ยมันต้องมีการเก็บสีมาอยู่แล้วนะครับ เก็บงานมาให้อยู่แล้ว นะแต่ว่าโครงสร้างรับประกันให้นะครับ เพราะว่าด้วยสไตล์แบบรถ สี่คูณสี่ นะครับ คืออาจจะขี่เข้าไร่เข้าสวนบ้างนะครับ แต่ไม่ได้ไปลุย ไม่ได้ไปบรรทุก ยังไม่ได้มีการไปตกแต่งไปยกไปเซ็ตช่วงล่างอะไรมา แต่คือเป็นรถเดิมนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ รอยขีดข่วนต่างๆ ผมไล่ทยอยเก็บเก็บให้หมดแล้วนะครับ เพราะว่า จะซื้อรถมือสองแล้วให้มันกิฟแบบรถมันผ่านมากี่ปีแล้วปีห้าหกใช่ไหมเจ็ดแปดปีที่ผ่านมานะนะครับ จะให้มันแบบไม่มีริ้วรอยเลยก็ไปซื้อรถใหม่ <laughs> แซวเล่นนะครับ คือรถมือสองมันต้องมีตำหนิอยู่บ้างแน่นอนนะครับ แม็กเดิม standard ติดรถนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนมงเปลี่ยนแม็กอะไรนะครับ แม็กสิบเจ็ดนิ้ว แม็กเดิมติดรถ ถ้าส่วนใหญ่ก็คือ ลูกค้าผมซื้อไปก็ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นออฟโรดนั่นแหละนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบพวกยาง บี เอฟ พวกแม็ก เลนโซอะไรแบบกำลังกำลังฮิตในวงการออฟโรดอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ภายในเองเนี่ย เหมือนที่ผมบอก นะครับ เป็นฟังก์ชันที่เน้นใช้งาน พูดถึงออปชันพื้นฐานทั่วไปนี่ ก็ เอาง่ายคือตัวตัวสมัยนั้นก็ไม่แทบไม่มีอะไรให้ไม่ให้อะไรมานะนะครับ พูดถึงพวกระบบแอร์พงแอร์แบ็กอะไรพวกนี้ นะครับ พวกเครื่องเสียงเครื่องเสียงพวกแอร์อะไรก็ยังเป็นแบบ แบบแมนมือ นะครับ แมนมือ manual หมดนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า speed นะครับ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ part time สายลุยแต่ว่าเน้นอยากประหยัดหน่อยนะครับในเรื่องของอัตราการกินน้ำมันอะไรพวกนี้ก็ ตอบโจทย์นะตอบโจทย์เลยนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงเครื่องด้วยนะครับ ก็เครื่อง สองพันห้าร้อย มันก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่เงียบหน่อยนะครับมันจะไม่คำรามเหมือนกับตัวเครื่อง สามพัน นะครับเครื่อง สามพัน สตาร์ททีนี่โอ้โหรู้เลยว่าเครื่องดีเซล สามพัน นะครับแต่ สองพันห้าร้อย เองก็ถือว่าเงียบหน่อยนะครับไม่แสนแปดหมื่นนะครับแสนแปดหมื่นเก้าพันแสนแปดหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยสิบหกกิโลเมตรครับสมเหตุสมผลนะครับกับอายุรถที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็น VIGO CHAMP นะครับตัวโฉมแรกๆนะไม่ใช่โฉมแรกนะว่าตัวแรกมันออกมาปี สิบเอ็ด ใช่ไหมสิบสองก็เป็นปีที่สามที่ VIGO CHAMP เปิดเปิดมาตอนนั้นแหละนะครับเพราะว่าตัวนี้ มันออกมาปี ห้าสี่ใช่ไหมห้าห้า ห้าหก ก็เป็น หลังจากที่ VIGO CHAMP เปิดตัวมาสามปีนะถ้านับอายุตามแบบ real time ถ้าใครอยากจะได้ Vigo โฟร์ นะครับที่เป็นรถบ้านสวยๆนะครับรับประกันซอกหน้าหลังซ้ายขวาเดิมหมดไม่มีแกะน็อตแม้แต่ตัวเดียว นะครับไม่มีแกะน็อตแม้แต่ตัวเดียวนะบอดี้ภายนอกอาจจะมีการขัดเก็บงานเก็บสีมาแต่ว่า บอดี้โครงสร้างรถ สี่คูณสี่ คันนี้ถือว่าคุ้มเพราะที่ผมย้ำเพราะว่าโดยปกติโดยส่วนใหญ่เนี่ยรถ สี่คูณสี่ คือลุยอะนะครับบางคนก็ใช้ลุยมาแต่ส่วนใหญ่ถ้ามันลุยถ้ารถที่มันลุยมาหนักๆจริงเราก็ไม่ซื้อมาขาย <laughs> เพราะมันขายยากเอาตรงๆนะครับเพราะมันยากมันยากต่อการโฆษณาเพราะว่าถ้าถ้ารถมันลุยหรือไม่ลุยเนี่ยเราดูนะครับดูช่วงลงช่วงล่างดูแค่ชงแชสซีเนี่ยเราก็รู้แล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบโอ้โหแบบดินเขอะมาเลยแบบสนิมแดงสนิมอะไรจับพวกนี้มันก็มันก็ไม่ได้นะครับดูภายในก็รู้นะครับ เนี่ยไม่มีช้ำ นะครับ ไม่มีช้ำ เต็มที่ท่านก็ขับไปทำงานนั่นแหละนะครับตามถ้าตามประวัติรถของประวัติรถจริงๆนะครับหรือใครที่อยากจะได้ข้อมูลเชิงลึกนะครับผมสามารถส่งให้เป็นข้อมูลแบบแชทส่วนตัวอะไรประมาณนี้ได้นะครับสำหรับ Ultimate Off-Road Performance สี่คูณสี่ นะ สองจุดห้า อี เกียร์ธรรมดา นำมา confirm สภาพให้เรียบร้อยนะให้ดูนะครับเนี่ยนะเป็นรถ สี่คูณสี่ ก็จริงนะช่วงลงช่วงล่างเนี่ยคือยังแบบยังดำอยู่นะนะครับไม่ได้ไปลุยแบบ แบบดินโคลนแบบอันนี้มานะครับ ได้ตัวมาเรียบร้อยก็จะมีการเก็บงานล้างนะครับล้างเพิ่มนิดนึงล้างเพิ่มนิดนึงก็เคลือบเงาแล้วก็จอดขายแต่วันนี้ส.ศักดานำมารีวิวให้รับชมรับฟังกันก่อนสำหรับพี่น้องสาย สี่คูณสี่ ที่ มองหาอยู่นะครับคันนี้เป็นรถ อุบลนะออกที่ศูนย์อุบลมือเดียวออกห้างมาเลยนะครับมือเดียวออกห้างมาเลยใครที่สนใจก็ โทรเข้ามาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะเบอร์โทรผมนะครับเป็นเบอร์เดียวกับ ไอ ดี Line นะครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้หรือว่าอยากจะได้แบบนี้สภาพแบบนี้นะครับไม่ต้องเดินทางมาดูก็ได้นะเพราะว่าผมรับประกันให้นะครับรถโครงสร้างเดิมหมดไม่มีชน นะครับไม่มีชน สนใจก็ จัดมานะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับถ้าซื้อสดเองก็ คันนี้ที่ผมบอกไปนะครับเป็นรถบุคคลเป็นรถบ้าน นะครับไม่มีภาษีมาเกี่ยวข้อง นะครับไม่ต้องจ่ายแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถเป็นเจ้าของได้เลยแต่กรณีซื้อผ่อนก็รถ โฟร์ wheel ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับยอดจัดก็อลังการมาโหฬารอยู่แล้วนะครับ ยอดจัดก็อลังการอยู่แล้ว นะยอดจัดรถ โฟร์ wheel เนี่ยน่าจะประมาณผมขายผมขายเสร็จสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ยอดจัดน่าจะมีเป็นห้าหกแสนนะครับท่านั้น สบายใจได้ขอให้ ไม่ติดอะไรนะครับไม่ติดเครดิตนะครับที่ผมไม่พูดในว่าเรื่องเงินผ่อนเงินดาวสังเกตว่าผมจะไม่ค่อยบอกนะครับเพราะว่าแต่ละคนมันได้ดอกเบี้ยไม่เหมือนกัน นะครับบางทีถ้าผมบอกไปถ้าบอกถูก มันได้อยู่ในเคส by เคสคน by คนไปถ้าบอกถูกไปพอมาจริงๆมันไม่ได้ก็จะ ผิดใจทีหลังนะครับฉะนั้นแล้วการซื้อเงินผ่อนก็เป็นเคส by เคสคน by คนไปนะครับตอนนี้คุณสมบัติของแต่ละคนไม่เหมือนกันไฟแนนซ์ก็ให้ สิทธิพิเศษสิทธิต่างๆแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับถือว่าก็แยกชัดเจนก็เลยสังเกตว่าทุกวันนี้ก็เลยไม่ได้ลงโฆษณาว่าดอกเบี้ยเท่านั้นเท่านี้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ดอกเบี้ยถูกก็มีนะครับดอกเบี้ยที่แพงตามเครดิตก็มีแล้วแต่คุณสมบัติของผู้เช่าซื้อประมาณนี้นะครับในกรณีซื้อผ่อนก็ฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะ TOYOTA VIGO CHAMP นะครับ TOYOTA VIGO CHAMP Double Cab สองจุดห้า E สี่คูณสี่ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม หรือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส.ศักดาสวัสดีครับ